ขอ นอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอ นอบน้อมแด่พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอ นอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้มีศีลอันงดงามด้วยความเคารพ อย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติท่านผู้มีบุญทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเดิมในหัวข้อในของเรื่องระดับสมาธิในการเจริญวิปัสสนาภาวนา ก่อนเข้าหัวข้อเรื่องวันนี้นำเรื่องของการศึกษาคือกล่องเครื่องมือพัฒนาชีวิตให้ก้าวหน้า หมายความว่าชีวิตจะมีการพัฒนาจะต้องมีการศึกษาเป็นตัวชี้นำการศึกษานั้น มีทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบ เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคิดเป็นทำเป็นพูดเป็น เปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญ วันนี้ก็ขอเจริญพรคณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่เดินทางมาใน ทิศทั้งหลายที่อยู่ณ โบสถ์ของวัดสามแยกแห่งนี้วันนี้ช่วงเวลานี้เราก็มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน วันนี้หัวข้อธรรมที่ต้องศึกษา เรียนรู้ ในหัวข้อ อริยสมาธิ ดังพระบาลีว่ายาโขภิกขเวอิเมหิ สัตตะ หังเคหิ จิตตัสสะเอกคตาปริ กคตา อยังวุจติโพอริโยสมาธิสอุปนิโส ภิกษุทั้งหลายสภาวะที่จิตมีอารมณ์เดียวซึ่งมีองค์7ประการ มรรค7องค์แรกนี้แวดล้อมเรียกว่าอริย สมาธิที่มีอุปนิสัย สมาธินี้ชื่อว่าสมาธิที่ไกลจากกิเลส นะหรือวงถ้าเป็นบาลีก็อริโยสมาธิ พอไกลจากกิเลสทั้งหลาย องค์ธรรม8ประการทำงานประสานสอดคล้องส่งเสริมกัน โดย มีสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้านำทางไป องค์มรรคองค์อื่นนะเรียกว่าองค์มรรคอื่นทั้ง7ข้อเป็นเครื่องเกื้อหนุนให้กำลังแก่สมาธิ ช่วยให้สมาธิเกิดขึ้นได้ดำรงอยู่ได้ดี เป็นสัมมาสมาธิ คือสมาธิที่ถูกต้องซึ่งจะใช้งานได้ตาม ต้องการและ คือจะใช้งานได้ผล ตามต้องการส่งผลคือคืบหน้าต่อไปอีกจนถึงจุดหมาย โดยช่วยให้เกิดองค์ธรรมเพิ่มขึ้นอีก6อย่างในขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่าสัมมาญาณ คืออย่างรู้ชอบ และสัมมาวิมุตติ หลุดพ้นชอบ เมื่อมองในแง่นี้ท่านเรียกองค์ธรรมมรรคอื่นทั้ง7ข้อว่า เป็นสมาธิบริขารแปลว่าบริขารสมาธิ นะคือบริขารของสมาธิ หมายความว่าเป็นเครื่องประกอบเครื่องแวดล้อมเครื่องหนุนเสริมหรือเครื่องปรุงของสมาธิ สมาธิประกอบด้วยบริขารนี้แล้วเรียกว่าเป็นอริยสัมมาสมาธิ นำไปสู่จุดหมายได้ดังพระบาลีว่ายาวะสุปัญญตาปีเนขอไปนะ สุปัญญตาปีเม เตนะภควตา ชานะตาปัสสตาอาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะ สัตตะสมาธิปริขาลา สัมมาสมาธิสะ ภาวนายะสัมมาสมาธิสะ ปาลิปุริยากตะเม สัตตะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ ยาโขโพอิเมหิ สตะหังเคหิจิตตัสสะ เอกคตาปริขาตาอะยังวุจติโพอริโยสัมมาสมาธิ สะอุปนิโสอิติปิสมะปริขาโร สมาธิบริขาร7ประการเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เห็นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงจัดวางไว้เป็นอย่างดีแล้วเพื่ออบรมบ่มสมาธิ สัมมาสมาธิ เพื่อความบริบูรณ์แห่งสัมมาสมาธิได้แก่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมา วาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ เอกัคคตาแห่งจิตที่แวดล้อมด้วยองค์ทั้งเจ็ดเหล่านี้เรียกว่าสัมมาสมาธิที่เป็นอริยะ ซึ่งมีอุปนิสัย มีที่อิงที่ยันหรือที่รองรับบ้างมีบริขาร มีเครื่องประกอบหรือเครื่องช่วยหนุนบ้าง มาดูหัวข้อนิพ เพทภาคิยสมาธิ นิพเพทภาคิยสมาธิคือคณิกะสมาธิของวิปัสสนาญาณิกะบุคคล ในขณะวิปัสสนาญาณเจริญก้าวหน้าไปดังท่านกล่าวว่า ตะทัง คัปปหานันจะ ทิ ตาทิคตานัง นิเพทภาคิยังสมาธิภาวะยะโตแปลว่าการละทิฏฐิสังโยชน์ด้วยองค์นั้นๆย่อมมีแก่พระโยคาวจรผู้เจริญ นิพ เพทภาคิยสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิส่วนแห่งการชำแรกกิเลส สมาธิอันเป็นไปในส่วนแห่งการชำแรกกิเลสนิพเพทภาคิยังสมาธิ ได้แก่ สมาธิอันสัมปยุตด้วยวิปัสสนาหมายความว่านิพเพทภาคิยสมาธินี้เกิดขึ้นแก่วิปัสสนาญาณิกะบุคคล ดังนั้นนิพเพทภาคิยสมาธินี้ก็คือคณิกะ นะคณิกะสะเกิดขึ้นแก่วิปัสสนาญาณิกะ บุคคล ดังนั้นนิพเพทภาคิยสมาธินี้ก็คือคณิกะสมาธิที่เกิดขึ้นในวิปัสสนาญาณที่ห้าคือภังคญาณจนถึงอนุโลมญาณ นั่นเอง มาดูหัวข้อคณิกะสโมทานะคณิกะสโมทานะคือคณิกะสมาธิในวิปัสสนาญาณดังมีปรากฏดัง ว่า อิเมหิจะปะนะนีวะละเนหิวิสุทธจิตตัสสะ โส ละสวัตถุกังอานาปานัสสะสติสมาธิภาวะยะโย นาภาวะยะโต คณิกะสโมทานาแปลว่าเมื่อพระโยคาวจรผู้มีจิต หมดจดจากนิวรณ์เหล่านี้ เจริญอานาปานสติอันมีวัตถุ16ความที่จิตตั้งมั่นเป็นไปชั่วขณะย่อมมีได้ หัวข้อวิปัสสนาสมาธิบางครั้งหมายความนะคือบางครั้งเนี่ยหมายเอาวิปัสสนาสมาธิดังปรากฏว่า สมาธิพร้อมด้วยวิตกเป็นไปด้วยอำนาจสัมปยุตธรรมชื่อว่าสวิตักโกสมาธิพร้อมด้วยวิจารชื่อว่าสวิจาโล สมาธินั้นเป็นคณิกะสมาธิเขาเรียกว่าสมาธิชั่วขณะเป็นวิปัสสนาสมาธิคือวิสมาธิเห็นแจ้ง หัวข้อองค์ประกอบของคณิกะสมาธิ สมาธิในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรจะเกิดขึ้นด้วยองค์ประกอบหลักนะองค์ประกอบหลัก3ประการคือ หัวข้ออาตาปีมีความเพียรยิ่งยวดหัวข้อสัมปชาโนมีความรู้ตัวทั่วพร้อม หัวข้อสติมาคือมีสติระลึกรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า พระพรหมคุณาภรณ์หลวงพ่อประยุตโต นะปอประยุตโตอธิบายว่า อาตาปีสัมปชาโนสติมาแปลว่ามีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติได้แก่สัมมาวายามะสัมมาสมาสัมมาทิฏฐิและสัมมาสติ ซึ่งเป็นองค์มรรคประจำ3ข้อที่ต้องใช้ควบคู่ไปด้วยกันเสมอในการเจริญองค์มรรคทั้งหลายทุกข้อ ความเพียรคอยหนุนเราจิตไม่ให้ย่อท้อหดหู่ไม่ให้ลีลอนะคือไม่ให้ลีลอล้าหรือถอยหลัง จึงไม่เปิดช่องให้อกุศลธรรมเกิดขึ้น แต่เป็นแรงเร่งให้จิตเดินลุดหน้าไปหนุนให้กุศลธรรมต่างๆเจริญยิ่งขึ้นสัมปชัญญะคือตัวปัญญาที่พิจารณาและ รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิด นะที่สติกำหนดทำให้ไม่หลงไหลไปได้ และ เข้าใจถูกต้องตามสภาวะที่เป็นจริง สติคือตัวกำหนดจับอารมณ์ไว้ทำให้ตามทันทุกขณะไม่ลืมเลือนพลาดสับสน พัฒนาการของคณิกะสมาธิในการเจริญวิปัสสนาจะเกิดขึ้นแก่โยคีผู้เจริญวิปัสสนาล้วนๆวิปัสสนาญาณิกะบุคคลไปพร้อมกับองค์ประกอบทั้งสามนับตั้งแต่พระโยคีบุคคลใช้สติกำหนดรู้อารมณ์เป็นที่เป็นปรมัตถ์ในฐานสี่คือ กาย เวทนาจิตและธรรม จนนิวรณ์ห้าสงบระงับไป และจิตตั้งมั่น อยู่เป็นขณะขณะ แต่ไม่แนบแน่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เหมือนสมาธิในสมถกรรมฐาน เมื่อสมาธิแก่กล้าขึ้น ระดับของสมาธิจะสูงขึ้นตามความแก่กล้านั้นคือเป็นสมาธินทรีย์ และในอินทรียธรรมห้า เป็นสมาธิพละในพละห้าเป็นสัมมาสัมโพชฌงค์ ในโพชฌงค์เจ็ด และเป็นสัมมาสมาธิในมรรคมีองค์แปด ธรรมเหล่านี้เป็นธรรมในโพธิปักขิยธรรม37ซึ่งสามารถเห็นแจ้งพระไตรลักษณ์และ ละอวิชชาตัณหา อุปทานเป็นที่ต้น ได้ชั่วคราวในวิปัสสนาญาณที่เป็นโลกิยะ คือนามรูปปริจเฉทญาณ ถึงอนุโลมญาณแต่เมื่อเข้าสู่มรรคญาณคณิกะนะคณิกะสมาธิจะมีกำลังเทียบเท่ากับอัปปนาสมาธิ ซึ่งสามารถสนับสนุนให้ปัญญาละกิเลสได้เด็ดขาดคือสมุจเฉทปหาน คณิกะสมาธิมีความสำคัญต่อผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดการพัฒนาปัญญาทั้งที่ เป็นโลกิยะปัญญาและโลกุตตะปัญญา ความสำคัญของคณิกะสมาธิมาดูความสำคัญต่อสมถะ ภาวนา คณิกะสมาธิมีความสำคัญต่อการเจริญสมถกรรมฐานอันเป็นมูลกรรมฐานโดยใช้สมาธิเบื้องต้นที่เรียกว่าบริกรรมสมาธิหรือมูลสมาธิเป็นบาทฐาน ในการเจริญกรรมฐานอื่นๆเช่นเมตตาพรหมวิหารเป็นต้น ดังมีกล่าวไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงมูลสมาธิคือจิตแรกมีอารมณ์เดียว ด้วยอำนาจอารมณ์กรรมฐานที่เกิดขึ้นในตนโปรดภิกษุรูปหนึ่งว่า เพราะเหตุนี้และภิกษุเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แลบออกไปรับอารมณ์ภายนอก จักดำรงอยู่ด้วยดีในอารมณ์กรรมฐานภายใน หนึ่งอกุศล ธรรมอันลามกมีกามฉันทะเป็นต้นที่ข่มไว้ไม่อยู่เกิดขึ้นมาแล้วจักไม่ครอบงำจิตของเราตั้งอยู่ เธอพึงสำเนียกอย่างนี้แหละภิกษุ ลำดับนั้นเมื่อจะทรงกระตุ้นเตือนภิกษุรูปนั้นว่าเธออย่าพึงได้พอใจด้วยผลการปฏิบัติเพียงเท่านั้น จงเพียรทำมูลสมาธินั้นให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปฉะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแสดงภาวนาวิธีด้วยสามารถ แห่งเมตตากรรมฐานโปรดภิกษุนั้นอีก มูลสมาธิอันหมายถึงคณิกสมาธินี้มีความเกี่ยวข้องสำคัญต่อการเจริญกรรมฐานเบื้องสูง จึงกล่าวได้ว่าคณิกสมาธิมีทั้งฝ่ายสมถะอันเรียกว่ามูลสมาธิ ทั้งฝ่ายวิปัสสนาที่ท่านเรียกว่าวิปัสสนาคณิกสมาธินะคือถ้า เป็นฝ่ายวิปัสสนาที่ท่านเรียกว่าคือวิปัสสนาคณิกสมาธิ การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาอาศัยเฉพาะคณิก สมาธิดำเนินปฏิบัติไปจนคณิกสมาธิแนบแน่นมีกำลังเทียบเท่ากับอัปปนาสมาธิ ซึ่งเป็นกำลังของนะเขาเรียกว่าซึ่งเป็นกำลังสมาธิของญาณนะของฌานขออภัยนะซึ่งเป็นกำลังสมาธิของฌานดังที่พระธรรมปาละเถระได้อธิบายไว้ดังนี้ องค์ธรรมของสมถะควรที่จะถือเอาเพียงคณิกสมาธิที่เกิดพร้อมวิปัสสนาเท่านั้น แม้วิปัสสนาซึ่งมีความแก่กล้าในขณะที่ประกอบกับสมาธิดังกล่าว ก็ควรจำแนกออกเป็น3ประการคือ วิปัสสนาระดับสูงวิปัสสนาระดับปานกลาง และวิปัสสนาระดับต้น คือ สมาธิและวิปัสสนาระดับสูงหมายถึงสมาธิและวิปัสสนาขั้นสูงนั้นเป็นวิปัสสนาญาณที่เริ่มตั้งแต่ภังคญาณ ซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณที่บริบูรณ์แก่กล้าถึงขั้นสูง อันหนึ่งตั้งแต่ภังคญาณเป็นต้นไปนั้นขณิกสมาธิก็จะเกิดขึ้นเป็นสมาธิขั้นสูงเช่นกัน สมาธิและวิปัสสนาระดับปานกลางหมายถึงวิปัสสนาเริ่มตั้งแต่อุทพยัพยญาณ จำเดิมแต่อุทพยัพยญาณขึ้นไปนั้นขณิกสมาธิระดับปานกลางก็จะเกิดขึ้น หัวข้อสมาธิและวิปัสสนาระดับต้นหมายถึงสมาธิและวิปัสสนาระดับอ่อนๆเริ่มตั้งแต่ช่วงที่นามรูปปริเฉทญาณแก่กล้า วิปัสสนาก็จะได้ชื่อว่าบริบูรณ์เช่นกัน ตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณนั้นขณิกสมาธิระดับ อ่อนก็จะเกิดขึ้นด้วยอำนาจของขณิกสมาธิ นิวรณ์ความตึกนึกคิดทั้งหลายก็ไม่สามารถแทรกเข้ามาในระหว่างแห่งจิตกำหนดได้ จิตที่ทำหน้าที่กำหนดพิจารณาย่อมบริสุทธิ์หมดจดจากนิวรณ์ทั้งหลาย ฉะนั้นญาณทั้งหลายมีนามรูปะ นาคือนามรูปปริเฉท นาหรือปริเฉทญาณเนี่ยเป็นต้นเนี่ยย่อมเกิดขึ้นในขณะที่รู้สภาวะลักษณะของนามรูปทั้งหลายนั่นเอง ก็ขณิกะสมาธิ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับอุปจารสมาธิ ในแง่ของความหมดจดจากนิวรณ์เป็น นะคือความหมดจดจากนิวรณ์เหมือนกันนั้น ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนโดยเริ่มตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณเป็นต้นไป เพราะถ้าคณิกสมาธิดังกล่าวไม่เกิดขึ้นโยคีย่อมไม่สามารถรู้ตามสภาวะ ที่เป็นจริงได้เลย แม้แต่บุคคลที่เจริญวิปัสสนาล้วนๆก็ได้เข้าถึงสมาธิดังกล่าวโดยเริ่มตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณเช่นกัน ก็คณิกสมาธิที่มีลักษณะเช่นนี้นั้นได้ชื่อว่าเป็นจิตวิสุทธิและเป็นสมาธิที่มีอุปการะแก่ ญาณทั้งหลายมีนามรูปปริเฉทญาณเป็นต้น เป็นอย่างมาก ในคัมภีร์ปรมัตถมัญ ชุสากล่าวว่ามูลสมาธิสมาธิขั้นพื้นฐานและบริกรรมสมาธิ สมาธิขั้นตะเตรียมหรือเริ่มลงมือ ที่กล่าวถึงในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นคณิกะสมาธิ มูลสมาธิที่ว่าเป็นคณิกะสมาธินั้นท่านยกตัวอย่างจากพระบาลีในสังขิตะสูตรมาแสดงดังนี้ อัจฉตังเมจิตตังทิตังภวิสติสุสันทิตังนะจุปปันนาปาปกาอกุศลาธัมมาจิตตัง ปริยาทายะ ถันสันติเอวันหิ สิกขิตัพพัง เพราะฉะนั้นแลภิกษุเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจักเป็นจิตที่ตั้งมั่นดำรงแน่วแน่เป็นอย่างดีในภายใน และธรรมทั้งหลายที่ชั่วร้ายเป็นอกุศลจักไม่เกาะกลุ่มจิต ตั้งอยู่ได้ ภิกษุเธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ว่าข้อยะโตโขเตภิกขุ อัจฉตังเมจิตตัง ทิตังโหติ สุสันทิตังนะจุปปันนา ปาปกา อกุศลา ธัมมา จิตตัง ปริยาทายะติฏฐันติ ตะโตเตภิกขุเอวัง สิก ขิตัพพัง เมตตาเมเจโตวิมุตติ ภาวิตาภวิสติพหุลีกตาญาณีกตาวัตถุกตา อนุตถิตาปริทิตา นะปริจิตา สุสมาลธาติเอวันหิเตภิกขุสิกขิตพัง เมื่อใดแลจิตของเธอเป็นจิตที่ตั้งมั่นดำรงแน่วแน่เป็นอย่างดีแล้วในภายในและธรรมทั้งหลายที่ชั่วร้ายเป็นอกุศลไม่เกาะกลุ่มจิตตั้งอยู่ได้ เมื่อนั้นเธอพึงศึกษา เมื่อนั้นเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักเจริญจักทำให้มากซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติ ทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้ง ให้มั่นคงสั่งสมชัดเจน ทำให้สำเร็จได้เป็นอย่างดี ภิกษุเธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ว่าข้อยโตโขเตภิกขุอะยังสมาธิเอวังภาวิโตโหติ พหุลีกตาตะโตตะวังภิกขุอิมังสมาธิสวิตกกัมปิสวิจาลังภาเวยาสิอวิตกกัมปิ วิจา ละมัตตังภาเวยาสิอวิตกกัมปิอวิจาลังภาเวยาสิสปปิติกัมปิ ภาเวยาสินิปปีติ กัมปิ ภาเวยาสิสาตะสหคะตปิ ภาเวยาสิอุเปกขาสหคะตปิภาเวยาสิ เมื่อใดแลสมาธินี้เป็นธรรมอันเธอได้เจริญได้กระทำให้มากอย่างนี้แล้ว เมื่อนั้นเธอพึงเจริญสมาธินี้อันมีทั้งวิตก ทั้งวิจารบ้าง อันไม่มีวิตก ไม่มีวิจารบ้าง อันไม่มีวิตกมีแต่วิจารบ้าง อันมีปีติบ้าง อันไม่มีปีติบ้าง อันประกอบด้วยความฉ่ำชื่นบ้างอันประกอบด้วยอุเบกขาบ้าง ท่านอธิบายว่าอาการที่จิตพอแค่มีอารมณ์หนึ่งเดียวลงได้โดยสภาวะที่เป็นตัวของตัวเองอยู่ภายใน ตามความในข้อที่หนึ่งที่ว่าจิตตั้งมั่นดำรงแน่วแน่เป็นอย่างดีในภายใน บาปอกุศลธรรมไม่อาจครอบงำได้สภาวะจิตขั้นนี้แหละเป็นมูลสมาธิ ความต่อไปในข้อ ที่สองเป็นขั้นเจริญคือพัฒนามูลสมาธินั้นให้มั่นคงอยู่ตัวยิ่งขึ้น ด้วยวิธีเจริญเมตตา ท่านเปรียบมูลสมาธิเหมือนกับไฟที่เกิดจาก การสีไม้สีไฟหรือตีเหล็กไฟ ส่วนการพัฒนามูลสมาธินั้นด้วยการเจริญเมตตาเป็นต้นก็เหมือนเอาเชื้อไฟมาต่อให้ไฟนั้นลุกไหม้ต่อไป ส่วนข้อที่สามเป็นขั้นทำให้มูลสมาธิหรือคณิกสมาธินั้น เจริญขึ้นไป จนกลายเป็นอัปปนาสมาธินะคือผ่านอุปจารสมาธิ ในขั้นฌานด้วยวิธีกำหนดอารมณ์อื่นๆเช่นกสิณเป็นต้น พระพุทธองค์ตรัสว่านะพระพุทธองค์ตรัสเล่าถึงการบำเพ็ญเพียรของพระองค์เองในทวทาวิตักกสูตรว่า ตัสสะ ไมหังภิกขเวเอวังอัปปมัตตัสสะอาตาปิโนปะหิ ตะ ตัสสะวิหะละโต อุปปัชชนะนาอุปปัชชันติ เนคขมมะวิตกโกอภยาบาทวิตกโกอวิหิงสาวิตกโกโสเอวังปชานามิ อัปปันโน โขเมอะยัง เนคขมมะวิตกโก อภยาบาทวิตกโกอวิหิงสาวิตกโกโสจะโขเนวะอัตตัป นะอัตตัป ยาพาทายะสังวัตติ นาปลับ ปลับยาพาทายะสังวัตติ นะอุภยะนะอุภยัพพา นะอุภยะพยาพาทายะติ สังวัตติปัญญานิวุต ติโก อวิคาตปักขิโกนิพพานสังวัตนิโกลตินทิวันเจปินังภิกขเวอนุวิตัก เกยะยังอนุวิจาเล ยังเนวะตะโตนิทานังพยัง สะ มนุปัสสามิอปิจะโขเมอติจิลัง อนุวิตกะยะโตอนุวิจาละยะโต กายโยกิละ เมยะ กายเยกิลันเตจิตตัง โอหันเยยะโอหะเตจิตเต อาลาจิตตังสมาธิมหาติโสโขอหังภิกขเว อัจฉตะเมวะจิตตังสันทะเปปิ สันนิสีเทมิเอโกทิกะโลมิสมาหะ นะสมาทหามิตังกิสะเหตุ มาเมจิตตังอุคคาตี นะติ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจมุ่งเด็ดเดี่ยวอยู่ มีเนกขัมมะวิตกอพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นเราย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เนกขัมมะวิตกอพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกนี้เกิดขึ้นแก่เราก็แล วิตกชนิดนั้นย่อมไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตน ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายช่วยเพิ่มพูนปัญญาไม่ส่งเสริม ความคับแค้นเป็นไปเพื่อพระนิพพาน ถึงหากเราจะเฝ้าตึกเฝ้าตองวิตกชนิดนั้นตลอดทั้งคืน เราก็ไม่เห็นภัย ที่จะเกิดขึ้นจากวิตกชนิดนั้นเลย ถึงหากเราจะเฝ้าตึกเฝ้าตองวิตกชนิดนั้นตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนและทั้งวัน เราก็มองไม่เห็นภัยที่จะเกิดขึ้นจากวิตกชนิดนั้นเลย ก็ แต่ว่า เมื่อเราเฝ้าตึกตองอยู่เนิ่นนานเกินไป ร่างกายก็จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อกายเหน็ดเหนื่อย จิตก็จะฟุ้งซ่านเมื่อจิตฟุ้งซ่านจิตก็จะห่างจากสมาธิ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นแหละจึงดำรงจิตไว้ ในภายใน ทำให้ตัวนะเขาเรียกว่าทำให้อยู่ตัวสงบ ทำให้มีอารมณ์หนึ่งเดียวตั้งมั่นไว้ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะหมายใจว่าจิตของเราอย่าได้ฟุ้งซ่านไปเลย มาดูหัวข้ออรัตถังโขปนะเมภิกขเววิริยังอโหสิอสันนีนะอสันลีนังอุปัฏ ฐิตาสติ อัป ปะมะ มุตถาปัสสัตนาปัส สัทโธกายโยอาสารัตโธ สมาหิตังจิตตังเอกคตัง นะเอกขังภิกษุทั้งหลายความเพียรเราได้เร่งระดมแล้ว